โหลโหลโจโลโจโจสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Yamatum Channel และนี่ก็คือเกม Ride to หรือปไลภาคสองนั่นแหละ โอเคครับ วันนี้แล้วก็จะมาแต่งรถโดยที่ยังไม่มีคอนเซปต์ว่าจะแต่งรถอะไรนะฮะ ก็เห็นคันไหนอยากแต่งก็แต่งแล้วกันนะครับ แต่ว่ามีน้องขอกันมาเยอะๆเลยคือแปดเก้าเก้า วันนี้เราก็จะมาดูว่าแปดเก้าเก้าเนี่ยมันดีหรือว่าเร็วแรงขนาดไหนนะฮะ ไปที่ร้านค้ากันเลย ไปที่ดูกติครับผม แปดเก้าเก้าใช่ไหมดูก่อนมีเปล่า มีครับแปดเก้าเก้า ปีสองพันสิบห้าในคันอื่นมีเปล่า อ่ามีอยู่คันเดียวครับ มีอยู่คันเดียวเป็นแปดเก้าเก้ากับเก้าเก้าแปด <laughs> อ่าแปดเก้าเก้า หมื่นแปดซื้อได้ อ่าเอาสีนี้แล้วกัน สไตล์ดูกติครับสีแดงล้อดำ ถามว่าสวยไหมก็ ใช้ได้นะฮะ มา custom bike กันก่อน นี่อุ้ยเจ๋งเจ๋งเจ๋ง คือทรงมันก็คล้ายๆกันหมดนั่นแหละนะ ผมว่า นี่เฮ้ยเจ๋งสวยสวยสวย ได้มาขับสักคันก็ถ้าจะดี <laughs> เราไม่มีตังค์ไม่เป็นไร เราไม่มีตังค์แล้วก็มานั่งเล่นเกมนะฮะ อ่ามีให้แต่งท่อด้วยคันนี้ บางคันรถแรงๆบางคันมันไม่ ขอถอนคำพูดเมื่อกี้ได้ไหม <laughs> มีท่อให้เปลี่ยนอันเดียว ให้ตายเถอะ แต่ไงก็ต้องเปลี่ยนนะเพราะว่าถ้าเปลี่ยนท่อปุ๊บมันจะ มันจะอันนี้ด้วย มันได้เพิ่มความเร็วด้วยนะครับ สังเกตที่ท่อนะฮะมันจะไปโค้งมนอะไรอยู่ข้างล่างนั่นก็ไม่รู้นะมันจะไปโค้งอยู่ทำไมวะ ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ ใครที่รู้ก็ช่วยอธิบายให้ผมฟังด้วยเพราะว่าผมก็ไม่ได้เก่งไม่ได้เซียนเรื่องรถนะฮะ แล้วก็เปลี่ยนไป อันนี้ยังไม่ต้องถ่ายรถเราเพิ่งจะวิ่ง ยังไม่ทันได้วิ่งด้วยซ้ำ อันนี้โซ่ รหัสนี่ผมจำไม่ได้แล้วว่าน้องๆเขาบอกว่าอะไรลืม เฟืองเกียร์ก็ใส่ๆไปเลยครับเผื่อเราจะได้เปลี่ยนนะ มีตังค์ตั้งสองแสน ใส่ๆไปเถอะ ต่อไปใส่เบรกสีดำไป วันนี้ผมจะแต่งสไตล์ดำแดงนะครับ ใส่ล้อทองดีกว่า แบมโบ้สีแดง แดงแป๊ดๆหน่อย อ่า ดิสเบรก แล้วก็อะไรอีกโช้คนะ สุดยอด กระจกนี่เอาออกไปเลยครับ กระจกเอาออกไป เรานักแข่งในสนามไม่ต้องใช้กระจก ไปที่เบนก็เอาออก อ่าไอ้ที่เหลือผมไม่แต่งอะผมไม่ชอบ ยางก็ยางสนาม น้องๆอาจจะงงนะฮะ เวลาเลือกยางเนี่ย มันทำไมไม่มียาง ยางแบบไว้ขี่ไว้แบบขี่ตอนฝนตกเงี้ย ทำไมไม่มีอะพี่ คือเกมเนี้ย ถ้าเราวิ่งด่านฝนตก หรือสนามที่ฝนตกเนี่ย มันจะเปลี่ยนยางเป็นยาง ยาง ยางกันลื่นอะ เขาเรียกยางอะไร ยางที่ขี่หน้าฝนอะ อัตโนมัติเลยนะครับ อ่า ต่อไปก็เป็น ล้อ อันไหนดีสุดวะ เหมือนอันนี้จะดีสุดครับ น้ำหนักเบาสุดด้วย สีล้อสีอะไรดี ล้อท้องดีกว่า นี่ สุดยอด แล้วก็ไปแข่งเลยฮะ เอ้าลืมดู พี พี เลย พี พี เท่าไหร่วะ พี พี เท่าไหร่ เจ็ดร้อยสี่สิบสี่ครับ เจ็ดร้อยสี่สิบสี่ ไปแข่งอะไรได้ มันจะต้องเป็น เก้าร้อยเก้าสิบ เดงนะ เดี๋ยวดูตอนสร้างสนามก่อนครับว่า มีให้เลือกเท่าไหร่ เจ็ดร้อยแปดสิบไหม สองรอบ เอ ไอ เอ ไอ Realistic ไปเลยมา ชนกันได้ด้วยอะ ห้อง private ครับ ตั้งรหัสไว้ มั่วๆ ใครจะได้เข้าไม่ได้ สตาร์ทเลยดิ กดสตาร์ทเลยได้ไหม อ้าว เฮ้ย กดสตาร์ทไม่เห็นได้วะ สตาร์ทไม่ได้ เอ้า เล่นคนเดียวไม่ได้เหรอ โอ้ จะแข่ง จะแข่งไอเนี้ย จะแข่ง จะ quick race มันก็ random นะฮะ คือแข่ง quick race ทีไรนี่ผมเจอแบบอันนี้ทุกทีเลย เจอรถที่มันแรงกว่าเราอะ ไป sport bike นี่ Ducati Open นี่ไง โห เก้าสี่แปดครับผม เก้าแปดสี่ เก้าแปดสี่ พูดผิด อันนี้ล่ะ อันนี้ เก้าแปดสี่ ลูกี้มา นี่ไง เจ็ดร้อย เจ็ดร้อยแปดสิบ อ่า ด่าน tower ครับผม นี่ รถเรามาแล้ว สวยงาม ลุย มา มันไม่ค่อยทองเท่าไหร่เลยป่ะ มันต้องทองอ่อนกว่านี้นะ มันต้องทองเข้มกว่านี้เนาะ ไม่สวย ไม่สวย ปี สองพันสิบห้า ครับ รถคันนี้ ลุยเลย ไม่ต้องปรับอะไรมาก สไตล์ดูคติก็โดดไปกบอยู่แล้วฮะ <laughs> ลุย แข่งสามรอบ ผมเล่น เอ ไอ แบบ realistic แล้วนะฮะ เพราะฉะนั้นบางสนามผมอาจจะได้ที่สองอะไรเงี้ย ไม่ต้องแปลกใจ นี่ ไอ้ด่านโค้งเยอะๆนี่เราสู้ เอ ไอ ได้อยู่ เอ ไอ โค้งไม่เก่งครับ แต่ว่าทางตรงเนี้ยโคตรเก่งเลย ไม่รู้ว่ารถแม่งจะแรงไปไหน ทางตรงเนี่ยแม่งโคตรไวเลยครับ ไปไปยาวไปยาวไป ถ้าเอาจริงๆแล้วรถดูคาตินี่เป็นรถที่แรงนะ แต่ว่าผมไม่ชอบว่ะ ด้วยมันเป็นเพราะรถสองสูบด้วยมั้ง มัน คือบอกไม่ถูกอ่ะ มัน มัน มันติดอยู่ริมฝีปากอ่ะ คือ ฟีลลิ่งเวลาขับรถสองสูบกับรถสี่สูบมันจะต่างกันครับ โอ้ยชน ไปยาวไป เอ ไอ มันตามมาทันแล้ว ถือว่าฝีมือผมพัฒนาขึ้นเยอะเลยเนี่ย ปกตินี่เล่นแค่ medium กับ hard เดี๋ยวนี้เล่น realistic สบายๆขึ้นมาเยอะเลยฮะ ปกติเล่น realistic นี่ตาม เอ ไอ ไม่ทันนะ เอ ไอ แม่งเก่ง ไปยาวไป แต่ผมไปเล่นกับฝรั่งนี่แบบ ผมคิดว่าผมเก่งแล้วนะ สนามแบบบางสนามผมวิ่งได้ สองนาทีอย่างเงี้ย ไปเจอฝรั่งวิ่ง หนึ่งนาทีครึ่งเงี้ย แม่งโคตรเก่งเลย แบบมันวิ่งแบบ เอาเป็นเอาตายอะ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าไอ้โค้งที่ผมจะต้องเบรกก่อนเข้าเนี่ย มันไม่เบรกมันเข้าได้ยังไงนะ คือมันแบบปิ้วไปเลย ไปเจอพวกจริงจังเกมมิ่งครับ สู้เขาไม่ไหว <laughs> ได้แค่ที่ห้าที่หกนะฮะ ที่หนึ่งนี้แบบไปไวมาก ไปฮะ ยาวไปครับ เล่นกับฝรั่งต้องเล่นแบบ ปรับให้ชนกันได้อะ เออ <laughs> ถึงจะชนะ ประมาณว่า แข่งกันเป็นทีมครับ มึงเบียดให้กูหน่อยอะไรแบบนั้นอะ <laughs> มึงบังให้กูด้วย อย่าให้มันแซงอะไรประมาณนั้นนะฮะ สไตล์การขับรถแข่งแบบเป็นทีมเขาก็จะเป็นประมาณแบบนี้แหละ ใครที่เคยดูผมเล่นเกมกิจภาคหนึ่งนะครับ จะรู้ว่ามันเป็นยังไงนะครับ การแข่งแบบทีมเนี่ย ผมจะต้องคอยบังให้ไอ้พวกที่เหลือเนี่ย ไม่สามารถแซงทีมของเราได้นะครับ <laughs> แล้วเราก็จะได้คะแนนกันไป สนุกดีครับ แต่มันก็เหมือนกันวิ่งแบบขี้โกงอะนะ ของจริงเขาไม่มีมามัวแบบบังกันอะไรอย่างนี้หรอก เพราะกว่าจะแซงกันได้เนี่ยมันยากครับ ในเกมมันแซงกันง่าย ยาวไป เปลี่ยนมุมมองบ้าง แวบ ใครที่เล่น MotoGP อยู่แล้วมาเล่นเกมนี้นะ จะไม่ไปเล่น MotoGP อีกเลย คือภาพมันสวยกว่าครับ จริง สวยกว่ามาก เพราะว่าเกมมันใหม่กว่าด้วยมั้ง ไป อย่าไป ผมเห็นในเว็บ เอ้ย ใน YouTube มันมีแล้วนะ MotoGP สองพันสิบหก อ่ะ แต่ใน Steam ไม่เห็นมีก็ไม่รู้ แปลกใจเหมือนกัน ไป อย่าไป อย่าไป คือถ้าใครเล่น MotoGP จะรู้ครับว่าเสียงท่อหรือว่าเสียงรถเนี่ย แม่งดังเกินไป คือแบบถ้าเล่นเปลี่ยนเกียร์เองเนี่ย ฟังไม่รู้เรื่องอะว่ารถเรารอบรอบมันอยู่ที่เท่าไหร่แล้ว แล้วหรือว่ามันน่าจะเปลี่ยนเกียร์ได้หรือยังอะไรแบบเนี้ย มันฟังไม่ออกครับ ไป รู้สึกว่าเราจะนำห่างลิบลับเลยฮะ เยี่ยม ห่างอย่างนี้แหละดีมาก เราจะได้วิ่งไม่เครียดครับ ยิ่งเราเครียดนี่ เราจะวิ่งได้แย่มาก หรือเวลาที่เราพูดมาก <laughs> ตอนเนี้ย อย่างตอนนี้แคสเกมเนี่ย พูดไปมากๆ สมาธิหลุดนะ บางทีอาจจะลืมเปลี่ยนเกียร์มั่ง เข้าโค้งแบบผิดลายมั่ง อะไรเงี้ย เป็นบ่อยครับ วิธีเบรกรถให้ดีก็คือ ผมจะเล่นสไตล์สไลด์นะครับ สไลด์ก็คือเบรกหลังหนักๆอ่ะ แล้วรถมันจะสไลด์ พอสไลด์ปุ๊บเวลาเข้าโค้งได้มันจะพอดีเลย หมายถึงโค้งที่แคบๆอะนะ แวบ แต่อัตราเสี่ยงที่แบบว่าจะล้มมาเยอะครับผม ผมชอบเข้าแบบนั้นมากกว่าไง คือถ้าเราแข่งกับ เอ ไอ บ่อยๆ เราจะรู้ว่า ใช้แบบนี้ดีสุด ไป ยกล้อเข้าเส้นชัยเลย โอ้โห เท่ เท่ เท่มาก <laughs> เท่เกินไปครับ เย้ ที่หนึ่ง ได้แค่ สามพันห้าร้อย แถมรถพังอีกต่างหาก ให้ตายเถอะ เยี่ยมฮะ โอ้โห เราเจอกับ บีโมต้าเพียบเลย ไหนลองดูรีเพลย์ดิ มา ปั๊บ นี่ วิ่งคนละสไตล์กับ เอ ไอ เนี่ย เนี่ยไปเบียดเขาล้มด้วยฮะ แซง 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 แซงโค้งหน้านี่แหละ แวบ <laughs> เหมือนผมจะเป็น sport bike คันเดียวมั้ง ไอ้พวกที่เหลือเหมือนจะเป็น naked นะ ไอ้ ไอ้ ไอ้เสื้อเขียวนะ naked นะ นะ เออ นะ ที่สองอะ นี่ เวลาเข้าโค้งนี่ผมเททั้งตัวเลยฮะ นี่ ก็เทไปอีกแบบ นะ สังเกตผมจะเบรกทั้งสองเบรกเลยฮะ ทั้งเบรกหน้าเบรกหลัง อ่า เยี่ยมยอด อ่า continue ด่านต่อไป แข่งกันสามรอบเลยอะ นานเกิน อืม มันนานไปอะท่านผู้ชม Japan Hyper Sport เก้าร้อยแปดสิบสี่เหรอ ของเรามัน อันนี้แค่หน่อยเดียวอะ หกร้อยห้าสิบ แปดร้อย เจ็ดร้อยแปดสิบ เย้ มีสนามแดกให้เราด้วย จัดเลยครับ จัดไป ชุดใหญ่ไฟกระเพบ ไปแข่งแดกกันดีกว่า ใครส่ง Facebook มาเนี่ย เดี๋ยวดูอ่านก่อน วันนี้เป็นวันเกิดของไม้ <laughs> มาครับ เราต้อง setting ไว้ก่อนนะ โดยเฉพาะเกียร์ มาครับ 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 เจอใครบ้างนะแต่ละ stage นะฮะ รู้สึกว่า เอ้า อะไรวะ เฮ้ย คือจัดทีมเดียวกันให้ให้มาเจอกันก่อนอะเพื่ออะไร ไม่เข้าใจเหมือนกัน <laughs> คือ เนี่ย คือให้แข่งทีมเดียวกันก่อนทำไมอะไม่เข้าใจอะเออ งงมากเลยฮะ โอ้ย ให้ แบบให้แข่งทีมเดียวกันก่อนทำไมวะ มาไม่เป็นไร งั้นเราต้องมาแข่งกันแล้วล่ะ ไปก่อนนะเพื่อน เราอยากได้ที่หนึ่ง โทษทีเพื่อน เราอยากได้ที่หนึ่ง เพื่อน เราอยากได้ที่หนึ่ง เราอยากได้ที่หนึ่ง <laughs> โอ้โห แม่งรถแรงจังวะ เฮ้ย รอก่อนดิ แม่งลูกทีมเราเอารถใครมาวะ ลูกทีมแม่งมีรถแรงกว่าเราอีกอะ เซ็งเป็ด แพ้แบบอนาถมากเลยฮะ โอ้โห เดี๋ยวดูซิลูกทีมชนะหรือเปล่า reset tournament นี่แหละ เจอใครก่อน เนี่ย เจอลูกทีมตัวเองอีกแล้ว ปรับปรับ เอ้า เราเล่น hard อยู่เหรอ ผมว่าผม save ไปเป็น realistic นะ อ่ะ เป็น medium อ่ะ เผื่อจะสู้เขาไหว By setting gear คือเราวิ่งสุดเกียร์หกเราก็ไม่ไหวแล้วอะเราจะไปสู้เขาไหวอะ มา ลองดูอีกที ไปครับ เต็มที่ฮะ โอ้โห มันก็ยังไปแซงเราแล้ว มันแซงเราไปแล้ว โอ้โห ตาย สู้เขาไม่ไหวครับผม รถเราแรงไม่พอครับ อืม สู้ไม่ไหวแล้วก็ยกล้อโชว์เลย เบรกก่อน เบรกก่อน อยากยกล้อ มันยกไม่ได้เหรอ ไม่อยากเข้าเส้นชัยเลยอายเขาอะ ไม่อยากเข้าเลยอะ ขอถ่ายรูปซะก่อนงั้นอะ อืม เซ็งเลย เซ็งเลยครับ เซ็งเลย ถ่ายรูปแป๊บ อ่ะ ประมาณนี้กำลังดี แชะ <sighs> เออ แม่งโคตรอายเขาเลย เดี๋ยวต้องมาดู พี พี ตอนหลังครับว่า พี พี เราสู้เขาไม่ไหวหรือเปล่า คือรถคันนี้อาจจะไม่เหมาะสำหรับการแดร็กนะฮะ โอ้ พี พี เขาน้อยกว่าด้วย ซี บี อาร์ <laughs> ดู ซี ซี ดิ เรา เก้าร้อย ซี ซี กับ พัน ซี ซี อ่ะ แต่ก็ไม่ถึงก็ต่างกันเท่าไหร่หรอก โอเค วันนี้ก็ต้องพอแค่นี้แหละ เราแข่งแดร็กไปก็สู้เขาไม่ไหวแล้วล่ะ นะครับ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะฮะ วันนี้ต้องขอลาท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม See you again.